สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ได้ Ripper ออกมา Ripper ออกมาที่มี Demonic Flesh อ่า จะเล่นอะไร Unhealing อีกแล้วเหรอ จ้องจะเล่น Unhealing อีกแล้ว พอดีมันมีตาเมดตาเมดออกมาไง <laughs> นี่ฮะ ตาเมดออกมา มันเล่นได้ฮะ มันมันเล่นได้ มันเล่นได้ เอากระทะมาครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ของใช้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้วางนี่ฮะ หนึ่ง แล้วสองครับ ยาพิษเราไม่มีนะฮะ ยาพิษเราไม่มี ไอ้นี่ก็คือเอาวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ โอเค มันทำ damage ได้ไหมเนี่ย เมื่อเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขา โอเค ไม่ได้ฮะ ไปกันเลยครับ พอดีว่ามันมีไอ้นี่ไง ตา mage ออกมาฮะ ถ้ามี mage ออกมาเนี่ย แสดงว่าเราสามารถที่จะได้ของเวทมนต์มากมายมหาศาลนะฮะ นั่นก็คือผมมีสองทางเลือก ซึ่งทางเลือกแรกก็คือเล่นสาย Unhealing ทางเลือกที่สองก็คือเล่นสายแบบ Mana Thirst ประมาณว่าเราจะปั๊ม mana ให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันมากมายที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะ เอางั้นไหม อืม ไม่เอาอะ ไม่ <laughs> ไม่เอา เฮ้ย ใครเขาจะไปเล่นล่ะ reroll หนึ่งที นี่ไงไม้บาตองออกมาฮะ Spell Scroll พีท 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 ไหนดูซิ คือมันทำอะไรได้บ้าง ผมก็ไม่ได้เล่นนาน ลืมแล้วฮะ มีคู คูมิลเลอร์ โคมิลเลอร์ โคมิลเลอร์ คราวที่แล้วผมเจอ สาม อันเข้าไปฮะ สะท้อนพิษเข้าเต็มตา เต็มตาเลยฮะ แล้วก็มีนูเบต เฮ้ย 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 นูเบต นูเบต เออ เรามี regen ด้วย เรามีใช้ regen ในการเพิ่ม สาม buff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  เออ แต่ผมเล่นไปที่ Dead Lotus ดีกว่ามั้ง Dead Lotus ดีกว่าฮะ Dead Lotus Dead Lotus ใส่โอ่งเราเล่นแล้วใช่ไหม Dead Lotus ถ้าสมมติวันนี้เราจะเอาให้ดีเนี่ย มันต้องเล่นสายไอ้นี้เหรอ <laughs> คราวที่แล้วเราเล่นไม่ได้ Dead Lotus มันก็จะไปทางมิสเตอร์สตุกเกิลได้นะฮะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นธาตุ dark นะครับ ธาตุ dark แต่ก็น่า น่าสนใจได้เนี่ย เก็บมาได้นะ เก็บได้อะ ลองอันนี้ไว้ฮะ ไม้กวาดเอาวางขึ้นไป ขวดนี้วางไว้ฮะ แล้วก็ไม้บาตองยังขึ้นไม่ได้ โอเค ไปกันต่อครับ จะเล่น Unhealing จ้องจะเล่นแต่ Unhealing ฝ่ายตรงข้ามมีหมูหนึ่งตัวมีไม้กวาดเขามีอาวุธมากกว่าเรานะ แถมมีกล้วยอีกสองลูกนะ ตอนนี้เรามีหนาม มีหนามสาม มีหนามสาม ฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้เลือดเหลือ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิบแปด ขวดยาเปิดไปแล้ว เปิดทำไม เปิดทำไม <laughs> เปิดทำไมไม่รู้ฮะ แล้วก็มี mushroom farm โอ้ยอย่า mushroom farm ไม่เอา ผม import เอ่อ in in มันชื่ออะไรนะ investment import อะไร <laughs> reload หนึ่งที มีกบ มีนี้ออกมา อ่ะ ล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค เจ้าตัวนี้ อ้าว วางไว้นี่ก่อน กบล็อกล็อกไว้ฮะ ไปกันต่อครับ มีไม้กวาดแพ้ไปแล้วสองเกมใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามนะมีพลั่วหนึ่งอันดาบไม้อีกหนึ่งอันฮะเขาตีแรงนะจริงๆอ่ะตีแรงตีแรง mana เราเยอะฮะ mana เราเยอะเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เรามี ยู แปด ฮะมี ยู แปด มีใบดินนะ Blessing of Prosperity เราผมมาเรียกใบดินเนี่ยเพราะว่ามันสีน้ำตาลนะฮะมันสีน้ำตาลเอาโอเค Empower เราขึ้นมา mana เราครบไง mana เราครบสิบไวมากฮะได้ Empower มาแล้วสองหน่วยสามหน่วย damage เราเก้าแล้วฮะสามหน่วยสามหน่วยเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาอืมใช่วันนี้เราเชียร์ Empower กันดีกว่าแต่ถ้าสมมุติผมเล่นเจ้าอ่าฮะอันนี้สี่บาทโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้วางไว้วางไว้ตรงนี้ไอ้นี่มันบอกว่า Start Battle Grain Grain โอเคไปกันต่อครับพอดีเมื่อกี้คิดคิดอะไรอยู่เพลินๆคิดคิดอะไรสักอย่างเลยตอนนี้คิดไม่ออกแล้วฮะคิดไม่คิดไม่ออก <laughs> ก็เมื่อกี้มันแบบว่าเหมือนจะแบบว่ามีอะไรมากระตุกจิตกระชากใจเออผมก็เลยแบบเบรกเบรกความคิดไปนิดนึงแล้วแบบเบรกพอเบรกปุ๊บลืมเลยลืมเลยฮะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้แบบว่าสมองมันไม่ค่อย คืออายุมันก็เยอะแล้วอะนะ <laughs> อายุมันเยอะจริงอันนี้แบบผมแบบงงๆมากบางทีแบบอยากจะลืมลืมก็ลืมกันง่ายๆเลยนะลืมง่ายๆเลยอย่างเช่นแบบบางวันเนี่ยผมถือแก้วแก้วน้ำของผมเนี่ยเดินเข้าไปหลังบ้านหลังบ้านกะจะเติมน้ำคงน้ำแข็งฮะเรื่องสยองขวัญก็คือพอเดินกลับเข้ามาในห้องปุ๊บแล้วขวดน้ำมันหายเออขวดน้ำมันหายไม่ใช่อะไรลืมเอามา <laughs> ลืมเอามาฮะแบบลืมแบบอยู่ดีๆก็ลืมไปเลยผมก็เลยแบบงงมากๆเลยฮะอ่ามียูใช้หนังมานาเอ้ยนี่ไงทุกๆสี่วินาทีเราจะสร้างค่า luck แล้วก็ค่า Empower ฮะอ่ะหยิบอันนี้มาก่อนน้องน้องแมวน้องแมวฮะน้องแมวนี้วางไว้ตรงนี้อ่านี่วางไว้นี่นี่วางไว้ตรงนี้ได้ฮะได้ได้ได้นี่วางไว้ตรงนี้โอเคเลยไปกันต่อครับคือน้องแมวต้องเล่นสายคลีนะเล่นสายคลีถึงจะมันฮะแต่ถ้าสมมุติเราเล่น Unhealing Unhealing แสดงว่าของที่สามารถคลีได้อาจจะเป็นอย่างอื่นเช่น Mana Thirst อีกสักอันหนึ่งครับผมคิดว่าน่าจะได้ Mana Thirst อืมอ่ะเราตีไปตอนนี้เราฮิวได้ไหมฮิวแปดหน่วยขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามเลือดด้วยเจ็ดสิบของเรามีห้าสิบฝ่ายตรงข้ามเหลือสี่สิบแปดเราสี่สิบห้าฮะ Empower เราขึ้นสามหน่วยแต่เราติดพิษฮะติดพิษแต่ mana เรามีค่า luck เรามีเราตอนนี้ Empower เราขึ้นห้าแล้วเราตีตีฝ่ายตรงข้ามฮิวขึ้นมาสี่สิบหน่วยเราก็ฮิวมาเหมือนกันฮิวมาเหมือนกันเราตีตีต่อ damage เราเท่าไหร่แล้วเนี่ย damage เราเท่าไหร่แล้วยี่สิบไม่กว่า damage ยี่สิบตายละเออฮะหยิบอันนี้ออกมาฮะแล้วก็อันนี้ไม่เอา reload หนึ่งทีมาแล้วฮะ mana orb ล่อนี้ไว้ล่อนี้ไว้แล้วก็ใช้หนึ่ง mana ในการ regen stamina ไหนดูซิมันต้องรวมกันเป็นอะไรนะเป็นตัวนี้เหรอเป็นตัวนี้ใช้หนึ่ง mana ในการลบสาม buff เมื่อคุณไม่มี buff คุณจะได้ค่า luck แล้วก็ regen นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ protect your buff ไม่ให้ถูกลบนะอืมของดี ของดีของดีของดี ของดีของดี เอ่อ รวมไหม รวมไหม แต่คุณสมบัติในการแบบ regen stamina มันจะหายไปนะฮะ แต่ถ้าผมรอ Death Lotus เนี่ยผมต้องซื้อ ล็อกไว้ด้วยฮะ ล็อกไว้ด้วย อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยว Mana Thirst Mana Thirst ต้องมีครับ Mana Thirst ต้องมีเพราะว่าเรามีเจ้าตัวนี่ไง ไม้บาตองฮะ ไม้บาตองสองอันจำเป็นต้องมีเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติ Empower เราไม่ใช่ Mana เอ้า ยังอธิบายไม่เสร็จเลย ถ้าสมมุติ mana เราถึง สิบ หน่วยเมื่อไหร่เนี่ย สองไม้ตัวนี้มันจะสร้าง Empower ได้ฮะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องแบบเร่ง นี้ดีกว่าต้องบอกว่าเร่งฮะ เร่งเร่งเร่ง อันนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ reroll หนึ่งที มี อ๋อ ของของน่าสนใจฮะ ของน่าสนใจ ของน่าสนใจ อืม ซื้อไว้ไม่เสียหลาย อันนี้ล่ะ ไม่เอาฮะ ไม่เอา ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ได้ละ Unhealing เออ ได้ Unhealing แล้ว อ้าว เราตีไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามฮะ ลิปซอเบตกับ กับ กับ กับขวาน <chuckles> ทำไมมันพูดไม่ออกล่ะ มันติดอะไรที่คอก็ไม่รู้ เออ เฮ้ย เราก็แรงดีเหมือนกันนะ เฮ้ย เราแรงดี แรงดีครับ แล้วก็เล่นโอ่งไหมล่ะ <chuckles> เมื่อกี้บอกว่าจะเล่นมิสเตอร์สตุกเกิลแล้วไงไปกลายเป็นโอ่ง ประเด็นคือเราเล่น Unhealing ไง <chuckles> Unhealing ผมก็อยากจะเล่นโอ่ง อยากเล่นโอ่ง อืม ถ้าเล่นโอ่งมันจะง่ายไป แล้วถ้าสมมติเล่นเล่นมิสเตอร์สตุกเกิลแล้วจะได้อะไร เรามีกบ มีกบที่สร้าง mana แต่มิสเตอร์สตุกเกิลมันก็จะ มันคือเราไม่มีของสาย dark อะ อ่ะ หยิบมา หยิบมาก่อนแล้วกันนะ หยิบมาปั๊บวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็หยิบนี้มาหนึ่ง หยิบนี้มาสองฮะ reroll หนึ่งที มีกูเบิร์ดอยู่หนึ่งตัว Unhealing ไหนขอดูซิ กูเบิร์ดเลือดฮะ เขาบอกว่าเขาจะให้ห้าแวมไพร์ ห้าแวมไพร์ แล้วเขาจะสร้าง damage สิบ damage with ร้อยเปอร์เซ็นต์ lifesteal lifesteal แสดงว่าเขามีแบบว่าเขา damage Unhealing น่าสนใจ เอากูเบิร์ดมา ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีกอันนึง แล้วก็ อืม อันนี้ก็น่าสนใจ เอาไงดีวะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไม่ได้ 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 อ่ะ นี่หันทางนี้ครับ นี่วางไว้ตรงนี้ ล็อกไว้ฮะ ไม่รวมอะไรสักอย่างเลย กูเบิร์ดเก็บไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ผมอยากได้ mana orb เอ้ย เป็น Mana Thirst ฮะ Mana Thirst ไฟตรงข้ามเฟนดี้ฟลายฮะ กำลังจะรวมแท้หรือเปล่า ไม่รวม ไม่รวมด้วยอ่ะ ไม่รวมด้วยฮะ แสดงว่าเขาไม่ได้เล่นฮีท หรือเขายังไม่ได้วางของก็ไม่รู้ อ่ะ เราตีไปก่อน ไฟตรงข้าม ร้อยสี่สิบ หน่วยฮะ เลือด ฮิวเข้าฮิวออกฮะ หอยทากเขาวิ่งกัน แปด วินาที แต่ช่วงหลังๆมาจะว่าไปเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้หอยทากเลยเนาะ ไม่ได้ใช้เลยฮะ ค่ารักเกินสิบ มานาเกินสิบฮะ Empower เราขึ้นสาม ขึ้นสี่ ขึ้นสี่ ขึ้นสอง เอ้า แล้วไฟตรงข้าม มันมีเกาะหินนะฮะ เกาะหินตัวนี้นะครับ เขาจะลบสอง Empower จากตัวเรานะ อืม เถื่อน เถื่อนเกิน อันนี้มาครับ หนึ่ง reroll หนึ่งที มีไม้บาตองอีกหนึ่งอัน น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน แล้วก็เจ้าตัวนี้ของธาตุดิน ธาตุดินเราจะใช้ที่ไหนอีกไหม ไอ้นี่ดินไหม ไอ้นี่ดินไม่เอาฮะ นูเบตวันนี้น่าสนใจจริง เรามีค่ารักเหลือเฟือฮะ แต่ไม่เอา ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแย่งกันกับไม้บาตองนะฮะ อีกอย่างวันนี้เราไม่ เรายังแบบว่าไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเล่นมัน แต่ผมรอเดดโลตัสก่อนนะฮะ เดดโลตัส รอไปก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ หนึ่งแล้วสองครับ แล้วก็กูเบิร์ดยังขึ้นไม่ได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกัน เอ้ย จะไปอย่างเดียวเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ มันต้องเอาโอ่งมาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผม ไว้ว่างๆจัดของใหม่นะฮะ เอาไว้ว่างๆก่อน ตอนนี้ช่องมันก็ไม่ได้มีมากนะฮะ ก็คือแบบถ้าจัดมันก็แค่หมุนไปหมุนมา ก็เออนะ เออนะ <chuckles> อ่ะ ตีไปก่อนแล้ว ไฟตรงข้ามเลือดอยู่ สองร้อย กว่า ตอนนี้เหลือ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เรา Unhealing เรา heal มาบวก damage เอ้ย บวก heal ยี่สิบห้า หน่วย เฮ้ย สบายฮะ สบาย แล้วก็มีโนรัสพีทออกมา โนรัสพีท full body ก็น่าสนใจนะ แต่เราไม่มีเกราะฮะ เจ้าตัวนี้สามารถ stun ได้แล้วค่อยให้น้ำด้วย ก็น่าสนใจดี ผม สุ่มไหม อ่ะ ลองสุ่มดูด้วยกันนะ ปั๊บ อืม แบ็คแทคูล่า ก็น่าสนใจดี เรามีพิษไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นขวดนี้ไม่เอาแล้วฮะ reroll หนึ่งที เอาอันนี้มาแล้วกัน reroll เอาอันนี้มาอีก เอ้ย อันนี้มา ใช้หนึ่ง regen เราเปลี่ยน regen ด้วย อ่ะ เอาเข้าไป หรือว่า หรือว่าอันนี้ผมจะไม่อันนี้แล้ว รวม หรือ หรือว่าผมจะรวมไอ้นี่ดี รวมแส้ไหม <chuckles> รวมแส้ป่ะ รวมแส้ไหม รวมแส้ไหม เออ รวมแส้ โอเค เดี๋ยว ผมก็รวมของไปก่อนแล้วกัน อ่ะ รวมของไปก่อนนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ วางของไปก่อน วางของไปก่อน แบ็คแทคูล่าก็ดีฮะ แบ็คแทคูล่าก็ดี ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือมันสามารถเพิ่มคุณสมบัตินู่นนี่นั่นให้อีกนะครับ อย่างเช่นเนี่ย Stamina Stack ฮะ ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ Stamina Regeneration ก็ตอนนี้ก็ได้ สิบ มาแล้วนะ สิบ มาแล้วครับ เราก็ Regen Stamina ไวขึ้น อืม ของดีอะ ของดีฮะ Empower เราขึ้นมา แต่ Vampire เราขึ้น แปด เข้าไปแล้วฮะ แปด ขึ้นไปแล้ว แล้วก็มี นี่ไงของลดราคาด้วย หยิบอันนี้ออกมา reroll หนึ่งที Mana Orb ออกมาฮะ Mana Orb ออกมา อืม หก บาท ขอ สาม บาทมีไหม มีโล่ขายได้ สี่ บาทอะ ซื้อมาครับ ซื้อมาแส้ไม่เอา อุตส่าห์ว่าเมื่อกี้จะเล่นแส้ อืม นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เราก็จะสร้าง mana ให้มันระเบิดระเบ้อไปเลยนะครับ ตอนนี้ mana ผมมีอยู่ สิบแปด หน่วย สิบแปด หน่วย Empower เราขึ้นมาแล้ว สาม สี่ แล้วฮะ สาม สี่ โอ้โห เราตีเข้าไป ตีเข้าไป เฮ้ย damage มันก็ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรง ไม่ได้แรง เออ แต่ Empower เราขึ้นมาไวมากๆเลย ไวมากๆฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้ เอ้า แล้วก็ได้ ได้ไม้บะตองลุงออกมาฮะ นี้วางไว้ตรงนี้ reload หนึ่งที มีแส้ออกมาแต่เรารวม Mana Thirst ไปแล้วฮะ ก็เสียใจด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ มีหนังสือออกมาอีกอัน อัน อันนี้วางไว้ ตรงไหนดี ตรง อืม ตรง ตรงไหนอะ ตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้แล้วก็ขยับ อันนี้วางไว้ ตรงนี้ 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 อา อันนี้วาง ไม่ได้ อันนี้ต้องมาเร่งความเร็วให้เขาหน่อยฮะ นี่วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ล่ะ คือครบทุกอันไหม ครบ โอเค ไปกันต่อครับ Investment มันจะเพิ่ม M แม็กเลือดออกมานะครับ ตาม buff ที่ถูกใช้งานไปนะฮะ ก็น่าจะพาดผ่านทุก ทุกชิ้นงานเหมือนกัน แต่หนังสือนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะฮะ ได้เหมือนกัน ตอนนี้ติดพิษไปแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม ไปตรงข้ามเลือดไหล เลือดไหล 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 โอ้โห มันได้จริงๆฮะ ได้จริงๆ มีหนังสือนี่อันหนึ่ง เอาหยิบอันนี้ออกมาก่อน หนึ่ง สอง ฮะ แล้วก็ใบมืดผมมันไม่เห็นจะออกมาเลยฮะ ใบมืดไม่ออกมาเลย นี่วางตรงนี้ครับ หนึ่ง แล้วสอง โอเค ไปกันต่อฮะ ใบมืดไม่ค่อยออกมาเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามมีแส้โซ่ แส้โซ่มีตัดเลือดด้วยนะครับ ตัดเลือด สี่สิบสอง ก็คือ Unhealing ของเรานี่มีปัญหา แล้วก็ heal แค่ สิบห้า หน่วยฮะ แต่ฝ่ายตรงข้ามเลือดไหลอยู่ เลือดไหลอยู่ Empower เราขึ้น ห้า หน่วย ห้า หน่วย ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมา สิบสาม เราตีเข้าไป สามสิบ ยี่สิบสี่ สามสิบ สิบห้า อืม สนุกดีอะ เอาจริงๆนะ หนามเราก็เยอะอะ หนามเราก็เยอะ Mana Orb แล้วหยิบมา หยิบ หยิบมาก่อน ไม่รู้หยิบมาทำไมก็หยิบมาก่อน เผื่อมานามันเหลือไง reload หนึ่งทีฮะ มีคัพเค้ก อันนี้มา ล็อก สอง อันนี้ไว้ ส่วน Heroic Potion ไม่เอาฮะ ตัวคัพเค้ก คัพเค้กวางไว้ตรงนี้ โอเค คัพเค้ก ไปกันต่อครับ คัพเค้กเอามาทำอะไร เอามาเพิ่มนะฮะ เอามาเพิ่ม buff คือเขาสามารถที่จะสร้าง buff อะไรก็ตามแต่ สอง หน่วยขึ้นไปฮะ buff ที่มากที่สุดนะ แล้วเรามีอะไรมากสุด มีอะไรมากสุด มี heat มีคารัก โอ้โห ฝ่ายตรงข้าม เลือดไหลฮะ คือแบบไม่ทันได้ดูเลย ไม่ทันได้ดูเลยฮะ เอาอะไรมาดี เอานี้มาครับ หนึ่งแล้วสอง โอเค หยิบอันนี้มา ปั๊บ วางไว้ วางไว้ไหนดี <laughs> วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ครับ หนึ่ง แล้วก็ อ่ะ ค่อยๆขยับขึ้นไป ค่อยๆขยับขึ้นไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่วางไว้นี่ ถึงไหม มันถึงแหละ ถึง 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค รู้เรื่อง รีโร มีหนังสือ เดี๋ยวนะ ไอ้ใบมืดผมมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ ใบมืดมันอยู่ที่ไหนหมด หนังสือครับ มาแล้วครับ ไปกันต่อครับ สายนี้คือยังไงเอ่ย ไม่ได้มีแผนอะไรในใจนะ ผมอยากได้ใบมืด นี่อยู่นี่ไง ใบมืดฮะ ใบมืดผสมกับน้ำแข็งเนี่ย เราจะสามารถที่จะปั่น ปั่นปลาได้แวมไพร์ออกมา แล้วยิ่งแวมไพร์ออกมาเยอะเนี่ย damage ของ Mana Thirst มันก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะแล้ว Empower เราขึ้นเจ็ด แต่ตอนนี้เราโดนปิดตา แต่ค่ารักเราขึ้นมาฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะ เปิดอมตะ แต่ค่ารักเราขึ้น ยี่สิบเอ็ด ฝ่ายโดนตีเรียบร้อย พากไม่ทันนะฮะ พากไม่ทัน พากไม่ทันเลย เอ้ย อันนี้ไม่หนึ่งอันนะ วางไว้ตรงนี้ครับ เอาคัพเค้กมา แล้วก็ล็อกสองอันนี้ไว้ แล้วก็ ตามจริงมันวางไว้ได้นะ โอเค วางไว้งี้แหละ ไปกันต่อครับ wave ที่ สิบหก ครับ ฝ่ายตรงข้ามมี Phoenix แล้วมีเฟรดดี้ฟลาย เขาก็เล่นแบบ standard เฟรดดี้ฟลายอะนะ แล้วเขาเอามังกรไป ไปเด้งให้กับ Phoenix เฮ้ย เดี๋ยว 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 จะแพ้ อัพแพ้เฉย Phoenix มันตีครี Phoenix ตีครีฮะ <laughs> Phoenix ตีครี เอาไงดี อยากซื้อมา อ่ะ ซื้อหนึ่ง ซื้อสองครับ ซื้อสามฮะ reroll จะว่าไปใบมืดผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ วางของได้แน่นดีนะ กลายเป็นแบบว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะเหมือนห้องสมุดมากๆเลยอะ ห้องสมุดฮะ แล้วก็มีคัมภีร์เวทอะไรอย่างเงี้ย น่าจะใช่ ไปตรงข้ามฮะ เล่นอะไร อุ้ย คัพเค้กซาร์ฟฮะ แฟน แฟนแฟน <laughs> แต่แต่แต่ดูเขามี regen แล้วตอนนี้เราเริ่มมี damage ฮะ ตอนนี้เราติดน้ำแข็ง ติดน้ำแข็ง Empower มันขึ้น ห้าสิบห้า สิบเก้า โอ้โห Empower ขึ้นขนาดนี้ บ้าไปแล้ว ของเรานี่แบบว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย เออ แล้วเขาเล่นยังไงขึ้นขนาดนี้ มานา หรือว่ามานาเราไม่พอ หนังสือเราเยอะเกินไปแน่ๆ <laughs> หนังสือเราเยอะเกินไปหรือเปล่า อืม ผมว่าอาจจะใช่ อาจจะใช่แน่ๆ หยิบอันนี้ออกมาครับ หนึ่ง reload หนึ่งที เราตอนนี้ อ๋อ wave ที่สิบแปดแล้วนี่ ผมหาอันนี้ดีกว่า อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง แล้วสองฮะ หนังสือนี้ขายทิ้งไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ หนึ่ง สอง ครับ reload หนึ่งที มีสับปะรด เอาโล่มาหนึ่งอันวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ได้ คือมันก็ได้ buff เยอะแยะมากมายอะนะ แต่เขามาใช้แบบ เขามาแย่งใช้นี่ไง งั้นเอานี้เล่มหนึ่งวางไว้ฮะ แล้วก็ อันนี้วางแมว แมวมันใช้ด้วยเว้ย แมวมันใช้ด้วยอะ แมวมันใช้ด้วย อันนี้สองเล่มนี้ขายไปฮะ หนึ่ง สอง reroll เอาบลูเบอรี่ครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราเหลือที่ที่ใช้มานา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เล่มนะฮะ สี่เล่ม สี่เล่ม แล้วก็เอานี้มาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเร่ง stamina นะฮะ ผลจากแบ็คเทกูล่าของเรานั่นเอง reload หนึ่งที่ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปกันต่อครับ แบ็คแท็กคูล่าเราทำให้เรารี stamina สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดนตัดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Unhealing อีก หนึ่งร้อย หาย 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 เดี๋ยวนะมันหายได้ด้วยเหรอ หายได้ด้วยเหรอ เอาฝ่ายตรงข้ามกรอด สองร้อย สองร้อย เลือดเลยเลยร้อยนึง แปดสิบ โอ้โห โดน แพ้กันสามตารวด แพ้กันสามตารวด เมื่อกี้ยังเล่นกันแบบชิวๆอยู่เลย แล้วมันแพ้ได้ยังไงเนี่ย เออ ฝ่ายตรงข้ามมีเกราะเยอะฮะ มีเกราะเยอะดูไม่ทันเลย History ครับ ไป ฝ่ายตรงข้ามเล่น Spike Wall แล้วก็มี Magic Torch นะฮะ Magic Torch แล้วก็กรงเล็บฮะ เขาตัดเลือดเราด้วย โอ้ ตัดเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะทำ แล้วผมจะฮิวเขาได้ยังไง ใช่ไหม มันฮิวไม่ได้ฮะ มันฮิวไม่ได้ ดูดิ ฮิวทีละสามหน่วย พอเราไม่ฮิวปุ๊บ เราทำ damage ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ฮะ ทำ damage ไม่ได้ เอาเราตีฝ่ายตรงข้ามมันเลือดเต็มอีกแล้วฮะ ตอนนี้ Empower เราขึ้น ยี่สิบ หน่วยแล้ว แวมไพร์ สิบห้า ไม่ไหวฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดปลัดทอนฮะ ตัดเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีตัดเลือดทุกคนนะฮะ รอบหลังๆมีตัดเลือดทุกคนเลย อืม เราตีไปฮะ แวมไพร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เอาเราตีไปฝ่ายตรงข้ามฮิวเต็มหลอด แล้วมันเปิดอมตะ เปิดอมตะ แล้วเราตี ตอนนี้ buff เรามี Empower เราขึ้น เก้า ขึ้น เก้า ขึ้น ยี่สิบ ขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แวมไพร์ขึ้น ยี่สิบ ฝ่ายตรงข้ามเลือดยังเต็มอยู่ Empower ขึ้น สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่ห้าสิบ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามดูดเลือดสู้ฮะ โอ้โห อย่างมัน Empower เราก็ขึ้นขนาดนี้แต่สู้ไม่ได้ฮะ อืม ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นดาบลุงดาบไฟฮะ มีตัดเลือดไหม ไม่มี ไม่มี โอ้โห ดีใจหลาย ไม่มีแต่ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะได้หนึ่งทีฮะ เปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วฮะ ปิดไปแล้ว เราตี ร้อยกว่า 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 อื้อหือ เห็นไหม ขอแค่ไม่มีตัดเลือดคือจบฮะ ไม่มีตัดเลือดคือจบเลย แหม่ สนุกจริงแต่เสียดายนะ คือเราไม่มีตัดเลือดไง เรามีแต่หนังสือฮะ วันนี้เราเล่นเป็นคล้ายๆห้องสมุดเลย คล้ายๆห้องสมุด เอ็ม แล้วก็แม็กเลือดเราขึ้นมาไม่เท่าไหร่เองนะฮะ ไม่เท่าไหร่เพราะว่าอะไร เพราะว่าอัตราการใช้ เอ็ม ไอ้มันนะ ใช้ buff ใช้ buff เราน้อยมากๆนะฮะ ไอ้พวกเนี้ยใช้ทีละหนึ่งนะ หนึ่ง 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 เพราะมันขึ้นทีละสาม ไอ้นี่มันก็เพิ่ม max ทีละสี่ มันต้องขึ้นทีละสิบสองสิ ใช่ไหม ดูดิ มัน trigger ไอ้ไม้คทานี่ใช้ mana สี่หยดอะ สี่ สี่ สิบหก มันต้องเพิ่ม max เลือดทีละสิบหกใช่ไหม ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เลย ดูดิ น้อยจัง เนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ